สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเก็บดอกฟันอันสิงโตไปทอด ลองเบิ่งเกิน <laughs> ลองเบิ่งจักหน่อย เพิ่นว่าทอดแซ่บ เบิ่ง เอาไปทอดจักซิมจักหน่อยนี่นะพี่น้อง หน้าบ้านนี่ละ เพิ่นสิเป็นจั่งใดก็สิกรอบๆแซ่บๆตั่วเนาะพี่น้อง หมู่เพิ่นว่าทอดเอามาทอดแซ่บว่าซั้น ทดลองทดลอง ทดลองทดลอง ทดลองเบิดอะเนาะพี่น้อง <laughs> ส่ำนี้ล่ะพอแล้ว ทดลองส่ำนี้แหละเนาะจ้าพี่น้อง สิพาพี่น้องไปซิมไปทดลองเบิ่งกันพี่น้อง <laughs> พ่อใหญ่จัดแจกันดอกไม้พี่น้อง พ่อใหญ่เลาก็โรแมนติกอยู่ <laughs> แจกันดอกไม้พ่อใหญ่พี่น้อง พ่อใหญ่เลาโรแมนติก สิทอดให้เบิ่งพี่น้อง ตามคำขอจ้า เพิ่นว่าทอดว่าแซ่บว่าซั้น ใส่แป้งโกกีช้อนหนึ่ง แป้งสาลีช้อนหนึ่ง ไข่หน่วยหนึ่ง เกลือ ซอส ซอสหอยหยังบ่พี่น้อง ยายก็ลืม หอย โอ้ย หอยปะนะ คืองามแท้พี่น้อง ทรงคืออยู่เดะเนาะ ครั้งแรกเดะนี่ ครั้งแรกที่ทอด ยายเก็บเอาในมันเมื่อเมื่อบ้านหลายอยู่พี่น้อง ยายสิเก็บไปเผื่อเบิดซุคนล่ะจ้ะ <laughs> ยายคิดเห็นยายอยากปลูกหยังยายอยากปลูกคือว่าหั่นล่ะยายเป็นคนมักปลูก ทรงคืออยู่พี่น้อง ทรงคืออยู่จ้า ไปกินกับอันนั้นคือแซ่บเนาะน้ำพริกแหมพี่น้องข้าวสวยร้อนร้อน น้ำพริกหยังบัดติยายมักน้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปิ เบิ่งพี่น้อง คืออยู่ กรอบเด้กรอบกรอบ กรอบกรอบจ้า เด็บ <laughs> กรอบกรอบพี่น้อง เห็นบ่ กรอบกรอบ กับน้ำพริกกะปิเนาะพี่น้องข้าวสวยร้อนๆ แซ่บพี่น้อง แซ่บเอาเกลือโรตีเฮาก็ปรุง คืออยู่พี่น้องเบิ่งนุ่มๆเด้ ไข่ แป้งโกกิช้อนหนึ่งแป้งสาลีช้อนหนึ่ง ยาน้ำเย็น เอา เอาเอาผงฟูใส่นิดหนึ่งแล้วก็ไข่หน่วยหนึ่ง ส่ำนั้นล่ะพี่น้องเกลือแหน่ เกลือสิเป็นช่วยตัวกรอบ ยายมีซอสขวดเดียวเห็นบ่ เห็ดหอม แซ่บออกขมพี่น้อง แล้วแต่ผู้มักแต่ว่าผู้มักขมก็ว่าแซ่บเนาะขมขมบ่ขมหลาย ก็ขมก็คือเราสมมุติว่าเรากิน ผู้ใดมักขมเนาะผู้ใดกินมักผักกินขมก็ว่าแซ่บแต่ความกรอบแซ่บพี่น้อง กรอบแซ่บแซ่บมันนุ่มแหม กรอบนอกนุ่มใน ยายเอาอั่นผงฟูใส่ นิดหนึ่ง ผงฟู มันกรอบเอาเกลือใส่ ผงฟูใส่นิดหนึ่ง บ่ใส่หลาย นุ่มพี่น้อง คือเราคือเราทอดอันอกไก่ล่ะคือเราทอดไก่ล่ะพี่น้อง ไก่ป๊อบติหึแต่ว่าขมเด้อ <laughs> ขมจ้าแต่ว่าขม ขมแต่ว่าแซ่บเด้อพี่น้อง เว้าซื่อแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ หวัดดีจ้าส่ำนี้ล่ะ ยายก็ขอจบคลิปส่ำนี้เนาะจ้า มีมีหมู่เพิ่นว่ามาคอมเมนต์ว่าอั่น ทอดดอกแซ่บว่าซั่นแซ่บอีหลีล่ะพี่น้องแต่ว่าขมผู้ใดมักกินก็พอดีเนาะจ้า หวัดดีจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าหวัดดีจ้าบ๊ายบาย